สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะกับเรื่องพันธนาการรักภาค1ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเล่ม2บวกกับเล่มพิเศษไปเลย ที่เขาเรียกกันว่าเป็นเล่มปฐมบทค่ะ หลีสวินตั้งตารอการเข้ามหาวิทยาลัยอย่างใจจดจ่อ เหตุผลหลักก็มีอยู่เพียง2เหตุผล เหตุผลแรกนั่นก็คือเพราะพ่อบุญธรรมของเขาที่เสียไปแล้ว ที่เป็นแพทย์ที่เก่งที่สุดก็เรียนจบจากที่นี่ ส่วนเหตุผลที่2นั้นก็เพราะว่านาโจตกลงและสัญญากับเขาว่าในวันปฐมนิเทศจะเป็นคนขับรถไปส่งเขาที่มหาวิทยาลัยด้วยตัวเอง ซึ่งในวันนั้นเขาได้รับเลือกจากทางมหาวิทยาลัยให้ขึ้นพูด เพราะว่าเขาสอบติดเป็นอันดับหนึ่ง ในคำพูดนั้นเขาอยากให้นาโจได้ฟังเพราะเขาตั้งใจที่จะเอ่ยขอบคุณที่นาโจเลี้ยงดูเขามาเป็นอย่างดี แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังเมื่อจู่ๆ2วันก่อนหน้าที่จะมีวันปฐมนิเทศ นาโจก็ให้ผู้ช่วยอันดับหนึ่งอย่างหลีลีมาบอกกับเขาว่าไม่สามารถไปงานปฐมนิเทศกับเขาได้แล้วเพราะติดงานสำคัญ แต่หลีสวินก็ไม่เชื่อว่าเป็นดังนั้น เพราะเขาดันถูกนาโจเข้าใจผิดว่าแอบเป็นสายให้กับตำรวจหวงเหวย เขาพยายามปรับความเข้าใจ แต่ก็ดูเหมือนว่านาโจจะไม่ยอมฟังเลยว่าเขาไม่เคยคิดคดกับนาโจสักนิด และนาโจก็ดูจะโกรธเขามากถึงขนาดที่ว่าจับเขาโยนเข้าไปอยู่หอของมหาวิทยาลัย ทั้งที่ก่อนหน้านี้นาโจคัดค้านการที่เขาไปอยู่หอมากที่สุด ดังนั้นวันปฐมนิเทศจึงไม่ใช่วันที่หลี่สวินมีความสุขที่สุดอีกต่อไปแล้ว แต่หลี่สวินไม่รู้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอพักผู้ร่วมหอ มันเป็นสิ่งที่นาโจได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา พอนาโจได้เลือกทั้งหอที่ดีที่สุด และเพื่อนร่วมหอที่ดีที่สุดให้กับเขาแล้ว โจต้องยอมผิดคำพูดกับหลานชายที่เขารักมากที่สุด นั่นก็เป็นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าภัยกำลังมาคืบคลาน สร้างความวุ่นวายให้กับหลี่สวิน เขาเพียงต้องการปกป้อง เพราะหลังจากใช้เวลาสืบอย่างหนัก จนหัวหน้าโจแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนเหลยโหที่เป็นทั้งคนขับรถและผู้ช่วยมือต้นๆ ต้องดูหนังโป๊เป็นเกือบ100แผ่น องค์กรอี้ซิงก็สามารถสืบได้แล้วว่าเท่าซานคือคนที่เข้ามาขโมยของในตู้เซฟนั่นเอง เท่าซานรับจ้างมาจากจางเฉวียน พ่อของลูกที่มาตกปากรับคำเล่มหนังแผ่น GV ให้กับเขาเพื่อชดใช้หนี้ที่เป็นหนี้พนันในบ่อน จางเฉวียนตั้งใจให้เท่าซานมาจัดการกับเขา เท่าซานเลยทั้งพยายามรีดไถโดยการขู่จะเอาเงินเพื่อแลกกับซองสีน้ำตาล แต่พอ หัวหน้าโจวไม่ยอมให้เงินตามข้อเรียกร้อง ก็เปลี่ยนจากการรีดไถเพื่อซองสีน้ำตาล เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นลักพาตัว โดยในครั้งแรกเท่าซานเล็งไปที่ลูกของหัวหน้าโจวนั่นก็คืออี้เทียนก่อน แต่เพราะว่าอี้เทียนมีบอดี้การ์ดคอยป้องกันอย่างหนาแน่นทำให้เข้าถึงตัวได้ยาก เท่าซานจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นหลี่สวินที่ไม่มีคนคอยคุ้มกันดูแลและเข้าถึงง่าย เท่าซานย่ามใจถึงขนาดตั้งใจไปลักพาตัวที่มหาวิทยาลัย ดีที่หัวหน้าโจรู้แผนมาก่อนจากการติดตามของลูกน้องเท่าซาน หัวหน้าโจจึงใช้แผนตลบหลังให้ลูกน้องตัวเองไปจัดการฆ่าคนที่ตั้งใจมาลักพาตัวหลี่สวินทิ้งเสีย หลังจากเกิดเรื่องนี้ หัวหน้าโจก็ตัดสินใจรับหลี่สวินกลับจากหอพักมาอยู่ที่บ้าน ทั้งที่ตอนแรกเป็นเขานั่นแหละที่ตั้งใจผลักหลี่สวินให้ออกห่าง เขาไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าหลี่สวินคือคนสำคัญสำหรับเขา เพราะหลี่สวินจะกลายเป็นจุดอ่อนของเขา โจตัดสินใจเปลี่ยนแผนก็เพราะว่าเริ่มมีคนมาวุ่นวายกับหลี่สวินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเท่าซานหรือหวงเหวยที่ก็ไปดักรอหลี่สวินที่มหาวิทยาลัยเหมือนกัน แผนที่ผลักให้ออกห่างจึงถูกเปลี่ยนมาเป็นเอามาดูแลด้วยใกล้ตัว เมื่อหลี่สวินกลับบ้านอย่างปลอดภัย โจก็เริ่มจัดการกำจัดคนที่มาวุ่นวายกับหลี่สวินออกไปซะ เริ่มต้นจากการกำจัดศัตรูด้วยการฆ่าทิ้งให้หมด และให้หัวเว่ยออกห่างหลี่สวินด้วยการเปิดตัวไปเลยว่าหลี่สวินเนี่ยแหละคือคนรักของเขา การเปิดตัวเป็นแฟนนั้น หัวหน้าโจไม่ได้เลือกวิธีที่ต้องอธิบายให้ยืดยาว เขาใช้วิธีดึงหลี่สวินเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มให้หัวเว่ยได้เห็น โดยไม่กลัวเลยว่าตัวเองจะโดนคนภายนอกประณามว่าเลวและไร้ศีลธรรมขนาดไหน โดยการมีสัมพันธ์สวาทกับหลานตัวเอง เพราะเขารู้แล้วว่าการเก็บหลี่สวินไว้ในกรงไม่ได้ช่วยให้หลี่สวินปลอดภัยขึ้น อย่างไรแล้วในสักวันคนก็ต้องรู้อยู่ดีว่าหลี่สวินสำคัญกับเขามากขนาดไหน เพราะขนาดรูปของหลี่สวินตั้งแต่เด็กจนโตประวัติพ่อแม่ที่ให้กำเนิดของหลี่สวินที่เขาแอบอยู่ในซองสีน้ำตาลที่เขาอุตส่าห์เก็บอยู่ในเซฟเป็นอย่างดียังถูกขโมยไปได้ หัวหน้าโจจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนเปิดตัวไปเลยบอกให้โลกรู้เพื่อที่เขาจะได้ปกป้องหลี่สวินให้เต็มที่ หลี่สวินแม้จะใจเต้นที่หัวหน้าโจบอกกับหวงเหวยอย่างเต็มปากเต็มคำว่าเขาคือคนรัก แต่เขาก็บอกให้หัวหน้าโจเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับ หัวหน้าโจไม่เข้าใจว่าทำไม หลี่สวินเลยอธิบายว่าเพราะว่าเขาไม่อยากให้อี้เทียนลูกชายของหัวหน้าโจเกลียดเขา แล้วก็ไม่อยากให้อี้เทียนเกลียดพ่อของตัวเองด้วย มาถึงตอนนี้หัวหน้าโจไม่สนใจแล้วว่าเขาจะเลวร้ายในสายตาลูกขนาดไหน หรือว่าลูกเขาจะหักหลังและแตกหักกับเขาเมื่อรู้เรื่องหรือไม่ เพราะเขาในวันนี้ไม่สามารถเสียหลี่สวินไปได้อีก เขายอมตายเพื่อที่จะปกป้องหลี่สวิน อันนี้ก็คือ จบในตัวเนื้อเรื่องหลักนะคะ ส่วนในเล่มพิเศษหรือเล่มปฐมบทเนี่ยค่ะ จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะ เริ่มเจอกันตั้งแต่ตอนที่หลีสวินเพิ่งจะ5ขวบ แล้วก็หัวหน้าโจของเราเนี่ยเพิ่งจะอายุประมาณ15 เรื่องราวก่อนที่ทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนมาถึงตอนที่ ทั้งสองมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้อย่างไร แถมในเล่มพิเศษเนี่ยค่ะยังมีหินบอกไปด้วยอีกว่าที่หลีสวินกลัวว่าอี้เทียนจะรังเกียจตัวเองกับพ่อเนี่ยก็เพราะมีในวันหนึ่งตอนที่หัวหน้าโจพาคู่นอนผู้ชายมานอนด้วย อี้เทียนพูดออกมาเต็มปากเต็มคำว่าเขาเกลียดพ่อที่วิปริตที่พาเด็กผู้ชายมานอนที่บ้าน เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้หลีสวินฝังใจว่าอี้เทียนน่าจะมองว่าเขาเป็นคนวิปริตไปด้วย ถ้าสมมติว่าพ่อเกิดเปิดตัวว่าเขาคือคนรัก นี่ก็คือจบภาค1แล้วนะคะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามความรักที่เต็มไปด้วยความเข้าใจผิดและความปากหนักต่อไปด้วยในภาค2และภาค3นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ